ละละอืม
เฮ้อพลังของมันนี่ช่างไหลไปทั่วทุกเสี้ยวเลยนะเนี่ย
ก็แน่นอนอยู่แล้วพอดีฉันแข็งแกร่งเกินไป
เฮ้ออย่างน้อยแกก็ต้องสมควรตายอยู่ที่นี่นี่แหละ
พูดผิดพูดใหม่ได้นะเพื่อน
โมทำบ้าอะไรอยู่วะ รีบจัดการมันเซ่
ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย และแกเป็นใครมาสั่งฉัน ฮะ อาคมประทับร่างอย่างนั้นเหรอ อืม ขอบใจมากแล้วก็ไปตายซะ อืม พลังมันเหลือล้นกว่าที่ฉันคิดไว้สิ
เฮ้ยเมื่อกี้แกทำอะไรลงไปเนี่ย เมื่อกี้แกขึ้นที่พอๆเหรอเฮ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยจุอะไรกัน
พูดมากกว่า
แกเคลื่อนที่เร็วมากเลยงั้นเลยเดี๋ยวเวลาฉันต้องจะเอาจริง และแกก็ทำร้ายเพื่อนฉันอีก
นี่เป็นการต่อสู้นะ ถ้าแกยังพูดมากอยู่นะ แกอาจจะโดนฉันปาดคอภายในรอบเดียวได้เลยนะ
งั้นเหรอลองเจอพลังนี่หน่อยสิ
มาเลย
เฮ้ยชิบชิบ้าน่ามันไม่มีทางที่จะหลบพลังของฉันได้ พลังของฉันสามารถโจมตีระยะไกลได้ภายในเสี้ยววิ
โอ้ยจะเอาไงกันต่อนี้เนี่ย ว่านะโกโจพูดว่าให้ฉันไปหาผู้หญิงคนนั้นนี่นะ
เฮ้ยนายนะไปช่วยผู้หญิงก่อนเถอะไป เดี๋ยวฉันจัดการที่เหลือไว้ที่นี่เอง ฝากที่เหลือไว้ด้วยล่ะ และอีกอย่างเอาให้ปลอดภัยด้วย
อะไรนะ
และฉันน่ะจะเอาชนะมันให้ได้
เฮ้อถ้างั้นจะต้องหาผู้หญิงก่อน ตอนนี้เธออยู่ไหนแล้ว
มาแล้วจ้า
จะไปไหน ชิชิเจ้าบ้านี่มันเร็วชะมัดอู้อะไรอ่ะเฮ้ยเจสิเวตชูจ้าอืมอะไรกันนี่อะไรกันอย่าบอกนะว่ามันวางแผนหลอกล่อ อืมอย่างนี้นี่สินะอย่างนั้นใช่เอ้ย
หัดมองรอบคอบให้มากกว่านี้หน่อย
เอออะไร
ตายยากตายเย็นจริงๆเลยเจ้าหมอนี่เนี่ย
รับนี่ไปครับ เออเออเอ้ยเอ่อ
อืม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 นานี่ฮะอย่าบอกนะว่า
โย่ว่าไงไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ
กูไม่อยากเจอมึงว่ะขอโทษที
ชิฉันก็ใช้สัญญาณเดินกลับไงล่ะ
ฉันไม่ได้ถามแกซะหน่อย
ฮ่าอย่างนั้นสินะ Skibidi Skibidi
ต่อให้แกฟื้นมากี่รอบแกก็จะต้องกลับไปนอนตายอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ต่อให้แกฟื้นมาแล้วซ้ำเล่า แกก็ไม่มีทางสู้กับฉันได้หรอกนะ
โซกาโซกาตานะ
ฮันนี่เข้ามาเป็นเราเทศแต่ฟันไม่โดนเอื้อไม่นะ แต่ยังหลอกหน้ากลับไปฟันได้ฮะ
อืม
อะไรกัน เออ ได้ไม่ได้เรื่อยๆขนาดนี้ โอ้ยไม่เจ็บไม่คันเลยสักนิดหนึ่ง
โอ้ Skibidi
บิดกล้ามเนื้อเพื่อไปสู้ต่อฮะ มุราซากิ เออเลือดไหลเป็นทางเลยอ่ะไม่นะ ตัวฉันเนี่ย
มีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายหรือเปล่าล่ะ เจ้าโทจิ
งั้นก่อนฉันตายนะฉันจะบอกว่าฉันอาจจะไม่ได้อยู่รอลุงตู่ลาออกก็ได้นะ
อืม
ในที่สุดก็จบแล้วสินะ นี่คือ part สุดท้ายของโกโจแล้วนะ ลาก่อนทุกคน